Facebook นั้นไม่ใช่เวทีที่จะสามารถโพสต์ว่าใครหรือด่าใครได้โดยง่ายๆนะครับ เราต้องดูว่าการโพสต์ Facebook นั้น หากข้อความที่เราโพสต์นั้น เป็นข้อความเป็นเท็จความผิดหมิ่นประมาทผ่านทางโฆษณานั้น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ สามร้อยยี่สิบแปด มีโทษจำคุกด้วยนะครับ การที่จะโพสต์ว่าใครหรือด่าใคร เราจึงต้องคิดดีๆ ไม่ใช่สามารถพูดได้เลย ยกตัวอย่างเช่น การที่อีกคนหนึ่งโพสต์ว่าใครหรือด่าใครว่าแต่งตัวแรงหรือแรดไปมั่วกับผู้ชายหรือเปล่า นั่นเป็นความผิดหมิ่นประมาทผ่านทางโฆษณานะครับ การดำเนินคดีเอาผิดกับคนที่โพสต์ว่าเราใส่ความเราหรือหมิ่นประมาทเราผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram หรือ Twitter นั้น เราสามารถดำเนินได้สองวิธี มีดังนี้นะครับ วิธีแรกแจ้งความดำเนินคดีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อาจใช้เวลานานไปหน่อย ส่วนวิธีที่สองจ้างทนายเพื่อดำเนินคดีแทนเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้เสียหาย ให้ดำเนินคดีในชั้นศาลนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ สามร้อยยี่สิบแปด นะครับ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทครับ การด่าทางแชทนั้นมีความผิดตามพรบคอมก็ต่อเมื่อข้อความที่แสดงออกมา หรือนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของเรา เป็นข้อความที่เป็นเท็จหรือเป็นข้อความที่ไม่เป็นจริง มีความผิดตามพรบคอมข้อที่ สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ซึ่งการด่าผ่านทางข้อความหรือทางแชทนั้น ตามข้อ สิบสี่ วงเล็บหนึ่งนั้น ให้บัญญัติความผิดไว้ว่า การนำข้อมูลอันเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หรือเข้าสู่โซเชียลมีเดียนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น การว่าคนอื่นใส่ความคนอื่น ผ่านทางข้อความหรือทางแชท จึงมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ ข้อที่ สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง โทษทางกฎหมายของพรบคอมพิวเตอร์ข้อ สิบสี่ วงเล็บหนึ่งนั้น โดยมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน สี่แสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ